ก็ขอกราบสวัสดีชาวฟรีไฟทุกท่านด้วยนะครับ โอ้เสียงเป็นไรเนี่ย เสียงเป็นไร เพิ่งโหลดฟรีไฟมาไม่นานนี้เอง เล่นไม่ค่อยเป็นนะคะ งั้น ก็ ไปชมกันเลยครับผม
แล้วก็จะไปเข้า
ก็ไม่ค่อยได้เล่นนานที่ไม่รู้มันเป็นยังไง ซึ่ง อันนี้คือปืนอะไรอะ เฮ้ยทุกคนเราเจอสายเติมสวัสดีครับผม เดี๋ยวรอจะซื้อ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยเดี๋ยว นี่ไงเพื่อนมีคนอยู่ตรงนั้นเลย เนี่ยตรงเนี้ย อุ๊ย เนี่ยเขามีโล่ด้วยแต่เราไม่มีเรามีแต่ลิง ทุกคน แบกเราด้วยดิ คือแบบ อ้าว อุ๊ย sorry ค่ะเพื่อน คือเราเพิ่งกลับมาเล่นคือทุกคนเราจะอธิบายให้ฟัง คือเราเพิ่งกลับมาเล่นด้วยแล้วคือประเด็นอะรหัสเราโดนนี่ ก็เลยต้องสร้างรหัสใหม่เลยดูดิ อุ้ยเพื่อนไม่ได้ขอบใจนะขอบคุณครับ อุ๊ย โอ้ เขาจะ เอาน้ำหวานอุ้ยชื่อเพราะ เนี่ยคือตบะ คือแบบ ดูคลิปไปก่อน
ชมรมจ้า
เราก็ไม่ได้เป็นช่องที่โด่งดังเท่าไหร่แล้วเขายืนทำอะไรวะ
ใช่แล้ว วันนี้เนี่ย ฉันจะมาเป็นนักสู้ยอดหญิงค่ะ
น่ารักว่ะ
นี่เลย ให้ไอ้โมเนี่ยมาอยู่ชมรมนี้นะคะเรากำลังจะทำการต่อสู้กันนะคะฟึบ ฟึบนี่แน่ เอาละค่ะเราก็จะมาเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ
อุ้ยคือแบบ1-1เลยนะเว้ยเฮ้ย ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรมดา พี่เอายาก่อนไหมคะ พี่เอายาก่อนไหมคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะคือเรา เล่นไม่เป็นเว้ยประเด็น จะได้ยินกันไหม เฮ้ยเขาเรียกเราก็พอแล้วว่ะ เยสคนเดียวเรื่องว่ะ คืออย่าหาว่าเรากากเลยนะ เพราะว่า กูเพิ่งเล่นจริงๆเว้ย กูจะไปเล่นได้ไง เออ ดี ปืนอะไรแป๊บนึงนะ ไอวอล ชอบเล่นปืน ก็ โอ้ เน็ตบัง ตอนนี้คือแบบ เน็ตจะปิงอยู่แล้วยังพยายามเล่นเกมอ่ะ เดี๋ยวเราจะ ขอโทษครับ เนี่ยมีแต่สายเติมมาเราอยากใกล้ชิดกับเขาเพราะว่าเขาเล่นเก่ง โอ้ย ช่วงนี้พี่จะแบบว่า เล่นไม่ค่อยเป็นเพราะว่าไม่ได้ อุ๊ย อุ๊ย ไปไงอะ ไปไงผมไปด้วย พี่ชายครับ พี่ชายอยู่ไหนคะ พี่ชาย พาไป พี่ชายพี่น้องไปไง เมื่อกี้ใครยิงมา ไม่เจอ พี่เขาเก่งโอ้ สต็อปคลิปไว้จนแบบไม่มีเวลาจะดูแล้วอะ เอ้าบ่มีปืนซ้ำ อันนี้คืออะไรอะเห็ดเหรอ เห็ดเวล3อยากได้เห็ดเวล4มีไหมครับผม ไม่รู้ว่าเกมนี้มีเห็ดเวล4เปล่า แฮ่ๆคือแบบเกมนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่า ใครบาปมาเราก็ต้องบาปกลับนะคะ เนี่ยเขาเล่นจะดีเซิร์ตอะ เฮ้ย เขาเก่งเอาเรื่องอยู่นะ อ่ะพี่เอาไป ไหน อุ้ยไม่ อุ๊ยอุ๊ย ไหนวะ เนี่ยเขาอยู่ตรงนั้นอ่ะพี่ชาย อู้ไอ้ว่าสวย คือแบบ ไม่ได้หาหรอกแต่เรา ไปเป็นเพื่อน ตรงนั้นดีกว่า อุ้ย อุ้ย อุ้ยพี่ชายหนูขอโทษ ไปทั้งทีมครับ เฮ้ยพี่ชาย ทุย ลิ้นพันหมดแล้วเนี่ย โอ้ยยังไม่ได้ดูคลิปเลย คือแบบ สวยอะ เราชอบผู้หญิงนะคะทุกคน คือแบบ อะไรอ่ะอยู่ดีๆก็มายิงหนูหนูไม่ได้ทำอะไรนะคะ อย่าเข้าใจหนูผิดนะคะหนูก็แค่เป็นคนที่ ไม่ได้เรื่องคนเดียว <laughs> ตัดฉากนี้ออกไปแล้ว เราจะเป็นคนถ่ายที่ แบบว่า ครบ10ไม่มีอะไร เราไม่ทันค่ะ ทำไมฝ่ายพวกคุณรีบ ยิงจังเลยอ่ะ อุ้ย เขาไม่เห็นเราใช่ไหม พี่ชายสู้ๆครับ พี่ยิงผมทำไมอ่ะ ชอบท่าวิ่งเก่ง ทุกคนใส่แว่นตาด้วยขอบคุณครับ ยิงใจมากครับ เอายา อุ๊ย เออ เย้ปรบมือ ปรบมือครับ พวกพี่เก่ง ทุยพวกพี่เก่งกันจังครับ ทำไมพวกพี่เก่งอย่างนี้ ผมไม่ไหวแล้วผมขอ อุ๊ย อุ๊ย ทำไมตังเรามีเยอะจุง โอเคครับ ผมรู้สึกผมไม่สวยเลยอะเอ้ยไม่หล่อเลยอะ แต่ก็หล่ออยู่นะ เอาว่ะแล้วมันลืมซื้ออะไรลืมซื้อปืน อ่ะพี่ชาย เฮ้ย เดี๋ยวนะ พี่ชายรอผมด้วย พี่จะแอบยังไง พวกพี่ทำอะไรกันเขาบอกว่ายิงคนมันแบบพี่อยากยิงคน อ๋อ สวยพี่สวย พี่น่ารักพี่พูดน่ารัก ฮัลโหลแกเป็นไร เออว่ะ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ ลืมซื้อปืนอีกอะ เออว่ะลืมซื้อปืนมาหนึ่งนะโอเคได้แล้วชิ ขอบคุณค่ะ อุ้ย อุ้ยปืนอะไรอะไม่รู้จักไม่ใช้ เราไม่รู้จักปืนนี้แต่เราตามพวกพี่ๆที่เขาเล่นเก่งกันนะโอ้ พวกพี่ เยอะเลยนะนั่นข้างล่างอะ ข้างหน้า ข้างหน้าเยอะเลยนะ อุ้ย พี่ชายผมขอโทษ อุ้ย อุ้ย สวยครับผม แล้วตัดไปตอนอีก
และคน
เอาทุกคนเปิดกล้องโอ้โหกูก็ว่าอยู่ว่ากูคุยกับใครตั้งนานค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็
คนในการที่
อย่าลืมไปโหลดกันแต่ถ้าใครโหลดแล้วมาสอนเราเล่นหน่อยเพราะว่า กูเล่นไม่เป็นเห็นไหม ใจ พี่อะไรอะไร
นี้นะคะ
อุ้ย อุ้ย
ครับที่รักคือ
อุ๊ยตายพร้อมกันเลยอ่ะ
นะสวัสดีจ้าสุดหล่อเฮ้ยคือเขาใช้ไม้ด้วยอ่ะ
ไม่ได้ฆ่าใครเลยสักคน
แล้วคือฉัน มือเปล่า เออฉันมือเปล่านะหล่อน
พวกพี่เป็นสาย
มาค่ะแล้วก็คนสุดท้ายนะคะเราก็จะมาสู้กับผู้ชายคนนี้นะคะ
เติมเหรอ โอ้ my god น่ารักหมดเลยอ่ะ
เขาคือหัวหน้าชมรมนะคะผม
โอ้ ยอยากเล่นกับเขาอี
ก็ จะได้รู้ว่าใคร
ก
ที่เหมาะสมกับการเป็นหัวหน้าชมรมนี้กันแน่
กด
ไป
เลย
ดูกันนะคะว่าเราจะรอดหรือเปล่ามาเด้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  มาเด้มาเด้มาเด้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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  เออ อ๋อโอ้ยทุกคนเราเกือบพลาดโอ้โหมันเร็วมากเลยอะตกลงมาทัน เฮ้ย ไอ้ปะโถเอ้ยทุกคนไม่ยอม ฉันต้องได้ฉันต้องได้ เออ เฮ้ย
คือเมื่อกี้นี่
โอ้ยทุกคน
เอามาให้กูแลกทำไมวะเนี่ย
เอาใหม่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  เออ
เดี๋ยวเราจะ
โกงนะคะวันนี้ฉันก็มีแผนชั่วร้าย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นต่ออีกครั้งหนึ่ง
ก็ตอนเนี่ยเพิ่งรู้ว่ายันจังเนี่ยสามารถฆ่าคนแล้วก็แบบงัดตู้ล็อกเกอร์ได้เว้ยทุกคน
อ้าว เราต้องมาอยู่ตรงนี้ เออว่ะเอ้ยสวยอะชุดสวยมากเลยพี่สวัสดีครับ
นี่เดี๋ยวจะมาลองทำให้ดูแล้วกันนะคะ
สวัสดีครับ
หยิบมีดก่อนนะคะ
สวัสดีครับพี่ ชื่อแต่ละคนจะ โอ้ยอ่านไม่ออก
ฉันได้มีดมาแล้ว
พวกพี่งั้นหนูไปก่อนนะ
และคนที่ฉันจะฆ่าก็คือสภานักเรียนหัวส้มยังไงนะ
ไม่ไหว
วันนี้ก็เป็น
จริงเหรอ
ก็ตามมา
พูดยังไงวะ สายดีๆไม่ใช่เหรอวะ บอก บายค่ะทุก